สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Summoners War Chronicles เนาะวันนี้ก็จะมา สอนวิธีการหาเงิน ในระดับหนึ่งเนาะสำหรับชั่วคราวในกรณีที่ เงินหมด <laughs> ตอนนี้ทั้งตัวผมก็เลยอยู่แค่ 40,000 โกนะหลังๆใช้ทองเป็นจำนวนมากเลยครับ โอเค เรามาดูกันว่าเราจะหาทองได้จากส่วนไหนบ้างเนาะโอเค หลายคนอาจจะรู้ว่าได้จากดันนะครับ ได้จาก dungeon บางดันเนาะอย่างเช่น การที่เรามาลงรอยแยกเราก็จะได้เหรียญได้โกถูกต้องไหมคราวนี้การ craft ของครับก็สามารถหาเงินได้เช่นกัน แต่การ craft ของยังไงให้ได้โกครับ เริ่มต้นตอนแรกเราจะต้อง มีทักษะอาชีพครับเลเวล4ซะก่อนนะ ตัวแปรรูปครับทักษะอาชีพเราต้องอย่างน้อยเวล4ก่อนนะครับ สิ่งที่เราจะ craft กันนะครับ มันก็คือไอเทมสำหรับขายบริเวณนี้ครับ เห็นไหมเขามีหมวดหมู่ไอเทมสำหรับขายครับ บริเวณนี้เราสามารถแลกเพื่อนำไปขาย NPC ได้ครับ อย่างเช่นอันนี้เนาะ ตัวหมากรุกครับ ตัวหมากรุกที่สร้างขึ้นจากผู้เชี่ยวชาญเนาะนำไปขายในร้านค้าก็คือจะได้ราคาที่ดีมาก ซึ่งวิธีการ craft ครับ มันจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันเนาะ ซึ่ง แบบที่1ครับคือใช้ของระดับหนึ่งเลยเนาะ ผมว่าค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าทีเด็ดครับอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือใช้อันที่2 ใช้เพียงแค่ 200 เหรียญรูนนะ แล้วก็ที่อัพเลเวลแค่นั้นเองครับ เราก็สามารถ craft ได้เลยใช้แค่ 2,000 โกเนาะ ซึ่งการ craft ครับมันจะจำกัดสัปดาห์ละ1ครั้งเนาะ ซึ่งผม craft ไปแล้ว สามารถ craft ได้ทั้ง3แบบนะ craft ได้ทั้ง 3 แบบครับ และถ้าสมมุติว่าใครคิดว่าของตัวเองเหลือก็สามารถ craft ในส่วนนี้ได้นะ เพื่อนำไปขาย แต่ผมว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับแถวบน ผมว่านิยมให้ craft อันที่เป็นแถวล่างก็คือใช้ตัวของ หินอัปเกรดรูนกับหินชิ้นส่วนอัปเกรดอาวุธน่าจะดีกว่าเนาะ โอเค พอเรา craft เสร็จแล้วครับ เราก็จะได้ของ ขึ้นมาในกระเป๋า อันนี้ก็คือตัวหมากรุกของผม แล้วก็ มีตัวนี้ครับ เข็มกลัดทับทิม ชิ้นสุดท้ายคือลูกเต๋าครับ จริงๆเนี่ยเวลาครับมันสามารถได้สัปดาห์เป็นอาทิตย์หนึ่งได้1อย่างเนาะ ก็คืออย่างละชิ้นได้ทั้งหมดอาทิตย์หนึ่ง3ชิ้น แต่ที่ได้แล้วผมลืม ผมเลยเผลอคราฟมาแค่ชิ้นเดียว แล้วผมยังไม่ได้ขายเนาะ เลยเหลือเป็น2ชิ้นครับ คราวนี้ต่อไปเราไปขายของกันครับ ที่คนขายของชำเนาะ ไปได้ทุกเมืองนะครับ กดคำว่าขาย เลือกที่ ทั่วไปครับ ชิ้นนี้ครับ ราคา 100,000 โกเนาะ กดตกลงไปเลย ชิ้นถัดมาครับ เป็นตัวของเข็มกลัดได้ 50,000 โกครับ และ สุดท้ายคือลูกเต๋าครับ ได้ 25,000 เนาะ โอเค จึ๊บ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้โกมา ก็ถือว่าสำหรับผม ผมว่าก็ค่อนข้างคุ้มนะ สำหรับสัปดาห์หนึ่งครับ ถ้าใครแบบไม่รู้จะหาโกจากไหนก็ ถือว่าเป็น รายได้ส่วนหนึ่งละกัน ประมาณนี้ครับ สำหรับการหาโกเลี้ยงชีพเนาะ โอเคครับ